แปด สาเหตุหลักที่ทำให้เกิด visceralfat หนึ่ง กินน้ำตาลและแป้งขัดขาวมากเกินไป เช่น น้ำหวาน ชา กาแฟ ขนมปังขาว หรือข้าวขาวก็ตาม สอง ชอบกินของทอดของมัน เช่น น้ำมันพืชในอาหารจานด่วน ไก่ทอด หมูสามชั้น สาม ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น เบียร์ ไวน์ เหล้า กระตุ้นการสะสมของไขมันในช่องท้อง สี่ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ชอบนั่งนานๆ ดูซีรีส์ ไม่ชอบขยับตัว ห้า นอนดึก นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ กระตุ้นฮอร์โมนหิว ทำให้ไขมันสะสมง่ายขึ้น หก เครียดสะสม ฮอร์โมนคอร์ติซอลสูง ทำให้ร่างกายเก็บไขมันไว้ใช้มากขึ้น เจ็ด อายุมากขึ้น ระบบเผาผลาญช้าลง ร่างกายก็จะสะสมไขมันมากขึ้น โดยเฉพาะที่บริเวณช่องท้อง และข้อสุดท้าย พฤติกรรมการกินจุบกินจิบทั้งวัน ว่าจะการกินเล่น กินขนม หมากฝรั่ง หรือแม้แต่การกินน้ำหวานระหว่างวันบ่อยๆ อย่าทำเป็นเล่นไป เพราะนี่คือสาเหตุหลักของการเกิด visceralfat ค่ะ คลิปหน้าเจอกันกับวิธีการป้องกัน visceralfat นะคะ